น้องนกยูงก็จะเดินทางกลับนะครับ
อะไร
นี่ก็มาส่งน้องนกยูงนะครับ นี่ก็น้องชายนะครับ
ไปใส่อ่ะ โอ้ รถกับคนเนี่ย
เพราะกันเลย
เออ
นี่ก็อาครับ
งานรถฮะ
นี่ก็น้องชายก็มาส่งน้องนกยูงนะครับ
ต้องมาหลอกว่าไล่ก็ซื้อไหวมันน้ำแน่ล่ะ
น้องนกยูงก็
เออยกมือให้เพิ่นกะที่ที่ดีๆแหละ
กำลังจะเดินทางกลับแล้วนะครับ
ให้เพิ่นคุ้มครองอะไรไปใส่มาใส่ก็ได้
นี่นะครับ น้องนกยูงก็เดินทางกลับนะครับ
เอา
เออไปเลย
ลูกไอ้หนึ่งมาสอง เขาเลือกได้ว่าสูง คุณอ่ะครึ่งแม่ครึ่งน่ะ
นี่ก็ยายนะครับมาส่งหลานสาวนะครับ อืม มาส่งน้องนกยูงนะครับ ย่าเนาะ มาส่งหลานนะครับ น้องนกยูงก็เดินทางกลับวันนี้
ว่ากันยากกันยากเจ้ากับผู้นี้จะเลี้ยงเลี้ยงน้องน้องก็ได้
โอ้ก็ย่าเนาะ นะครับน้องนกยูงก็ จะเดินทางกลับแล้ว
ได้หรอคือบ่ตีงกัน
เดี๋ยวยังว่าฮ้ออุ่นเครื่องเนาะ
บ่
อืม
มีการอุ่นเครื่องอีก
อุ่นเครื่องสักคนเนาะ
รู้เด้เปิดทักแล้วบ่
เปิดแล้ว หนึ่งแม่สอง
ตกใจเบิด
คือแม่ก็ได้
คือบ่ตีงจะเครือแต่ดอก เอาถอยถอย
เอาบ่ฮอดเวลาเขา
ได้เลิกได้ยามแต่ก่อนเท่า
เออ
ได้เลิกการเดินทางก่อน
เฮ็ดเฮ็ดเคาะประตูใส่แม่ไหม <laughs> แม่ไปซ้อมมาป๊อกเลย นั่นฝนก็คือลงเมฆ
โอ้ยพายุก็อย่างนั้นแหละพายุร้อน
เขาคือบ่ตีงนก
เขายังไม่ได้เลิกเท่าเอ้ย ครึมๆบรรยากาศ
แกบ้านนี้อยู่มาสู่เหรอ
เนี่ยครับนี่ก็เพื่อนบ้านนะครับลุงนะครับลุงใหญ่นะครับ ลูกพี่ลูกน้องกันนะครับ นี่
ไปแล้ว
ไปแล้วครับน้องนกยูง เดินทางกลับแล้วนะครับ ขอให้เดินทาง แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับเดินทางด้วยสวัสดิภาพนะครับ น้องนกยูงก็เดินทางกลับแล้ว ขอให้น้องนกยูงเดินทางปลอดภัยนะครับ เอา ไปแล้วนะครับ
ก็เลยบอกให้คนบีบแต่ใส่โอคู
ไปแล้วนะครับไปแล้วเดินทางกลับกรุงเทพนะครับ พรุ่งนี้ต้องทำงานแต่เช้าเนาะไปแล้วครับน้องนกยูงไปแล้วนะครับ เดินทางกลับไปแล้วไปแล้วนะครับโอ้ ไปเรากินข้าวทีนี้ <laughs>
เอาไปเจ้าแก้ว
เท่าเอ้ยเอาโทรศัพท์อันแนวซาร์แบตไม่ค่อย ลุงเพชรก็ จากไปส่งน้องนกยูงเสร็จแล้วก็จะไปกินข้าวนะครับทีนี้ นี่ก็เป็นสวนผักแม่ลุงเพชรเองนะครับ ไปเร็ว มีแต่ไก่นะครับ
ว่าได้มากินกันหรอกเขามาให้เขาแค่ ว่าได้อุ่นหน่อย อุ้ยเด็กกินอิ่มแล้วอุ้ยเจ้า อิ่มแล้ว เฮ้ย อิ่มแล้วแกงเฮ็ดสปาเนี่ย เอาไปถึงนะ รอคำเขาก่อนแน่ เอาไปเป็นทำเป็นโถ
สองเอาเถอะ
โอ้ย
มีป่าที่สองเลย
ไปแล้ว มาครับมากินข้าวด้วยกันนะครับ
เอาถ่ายมัน ไม่ใช่ป่า
ลาบปลาครับโอ้เมื่อคืนย่างปลาก็ยังบ่ทันหมดครับพูดนะ มีแต่หัวมันบาดนี่
โตมากินเมื่อ
<laughs> โตมันกินหมดแล้วครับ โอ้ย
นี่ตัวมันมีอยู่
นี่ก็ยายนี่ก็น้องสาวนี่น้องเขยครับ
แม่ก็
เอาป้าออนไปใส่มาแล้วแม่ป้าออน
นอนลงนอนลง ผมบอกนอนนอนลงแล้วก็นอนลง
นี่ปลาเนี่ยโอ้กินได้หลายรุ่น
ไม่
เออ
คำใหญ่ตั้งเคิงนึงเมื่อคืนนะเรากินน้อยๆเดียวนึงหัวกันตั้งหลายเนาะ
น้อยน้อย เนาะ
ที่ได้น้ำมันก็ยังหลายอยู่ลงใส่จังแกงคือ
เออบักสองมันใส่แล้วมันมันไปแล้วดิบักสอง
ไปเนอเฮียนพุ่น
มันไม่เห็นปลามันกินนะ
เห็นว่ามีแต่ก้างวะ ก็เลยบ่กินเนาะ
หนึ่งซองเออ
เบิ่งไว้เอ๊ะ
ตาก็เล่นกันเลยเนาะน้องหมาครับ ข้าวเจ้า
คู่เรา
อืม มาเด้อคุณ เอฟ ซี มากิน
เอาหัวพริก
ตอนนี้ปลาเผาแต่เมื่อคืนนี่ครับกินบ่หมดครับ เอาละครับปลา มาครับมากินด้วยกัน แซ่บแซ่บครับ
น้ำต้มตองเด็ก กูก็ขึ้นล้างลงหน้าก็เด็ก เมื่อมีแต่น้ำหน้าตา ขยะ
อุ้ยชุดนั่นเหรอบ่ จะลองเหรอบ่ผ่าเสื้อเหรอ
อืมอืมเอาละค่ะ
คือบ่ผ่าแน่
อืม
อ่า
มองมองเลย
ผ่าเสื้อจังน้อยนี่แม่อุ้ย
นอนลง
กูไปเบิ่งก่อนยังอะไรเลย
นอน
เอามาขึ้นเดี๋ยวกว่าเอ่อว่ากันบ่ได้ย้ายเจ้ากัน
อืม
เจ้าก็เฮ็ดไว้
คาเซโล
บ่ได้ ไม่เคยเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดเจ้าก็เฮ็ดไว้นะคะคือว่าบ่ตั้ง
เรื่อง
ค่อยเอาไปวะ
อันนี้ตัวนี้ออกไปแล้ว
คาเซโล
เอาตัวนี้
วางแนวข้าวเยอะโลก
อืมคาเซโลก่อน
เอามาไปไปข้าวของเรา
พูนตามไปพูน
อืม
ไปฆ่าอยู่พูน
เป็นได้อะ
แซ่บบ่
แซ่บบ่
โอ้ก็แล้ว
กินได้หลายเจ้าหั่น
อืม
ใครกันย่ำลิ้นเจ้าของอยู่เด้
กินพอซ้ำกินอยู่แล้ว กินได้ทำไมไปพอ
พักกันน่ะเนาะกินกับลาบปลา เขาห้องพักอหย่างเนาะ ออกมันผู อืมมันผู
ก็เอาก็เลยบ่ได้ปลูกไว้แถวนี้ก็แล้ว
อยู่บ้านโอ้ยอ่อนหยอดอ่อนๆแซ่บ
อ๋อยอดผักติ้วเนาะ
ออกมันมันแนวแซ่บหลายมันผูอ่ะ
อืม
ก่อน
ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
มันอยู่